สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่างขวัญอีกแล้วนะคะ วันนี้ช่างขวัญนำเทคนิคจากในคอร์สเรียนออนไลน์ของช่างขวัญมาฝากทุกคนนะคะเนาะเผื่อเพื่อนๆนะคะ ช่างทำผมก็สามารถเอาไปปรับใช้กันได้นะคะ เวลาที่เราเซตทรงเสร็จแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ขวัญเองก็จะใช้เทคนิคนี้ทิ้งท้ายนะคะ นั่นก็คือเทคนิคการเหลาปลายผมเนาะซึ่งการเหลาปลายผมเนี่ยก็จะช่วยให้ปลายผมของเราเนี่ยมีลักษณะพลิ้วแล้วก็บางนะคะ ซึ่ง การเจาะเนื้อผมในแต่ละส่วนแต่ละที่เนี่ยอันนี้เราก็จะดูความหนาบางของเส้นผมเป็นหลักนะคะ อย่างเทคนิคอันนี้เป็นเทคนิคที่ 2 อันนี้คือการเจาะเนื้อผมส่วนกลางนะคะ ซึ่งในคอร์สเนี่ยขวัญก็จะ สอนวิธีการจังหวะการลงกรรไกรแล้วก็ เขาเรียกว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยจะอยู่ในคอร์สอย่างละเอียดนะคะเนาะเพราะฉะนั้นเป็นเทคนิคที่จำเป็นมากๆนะคะที่ช่วยให้เนื้อผมส่วนกลาง จนกระทั่งไปถึงเนื้อผมส่วนปลายเนี่ยมันมีความพลิ้วสวยงามในทรงผมแต่ละทรงเนาะซึ่งเทคนิคต่างๆเหล่านี้เราสามารถเอาไปปรับใช้ได้ในทุกๆทรงนะคะ ทั้งผมสั้นแล้วก็ผมยาวนะคะ อันนี้คือเทคนิคการเจาะเนื้อผมส่วนกลางเนาะซึ่งในคอร์สก็จะบอกการลงกรรไกรจังหวะการขยับมือนะคะทำยังไงเนี่ยรายละเอียดจะอยู่ในคอร์สเรียนของช่างขวัญนะคะเนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการเรียนรู้เทคนิคนะคะต่างๆเพิ่มขึ้นเนี่ยก็สามารถทักแชทหาช่างขวัญได้ เพราะว่าขวัญมีแค่1คอร์สนะคะไม่ได้เขาเรียกว่าสไตล์การตัดในแบบของช่างขวัญรวมไปถึงเทคนิคต่างๆเนี่ย ช่างขวัญเองก็ แชร์ไว้หมดเลยแบบไม่กักนะคะ มีกี่ตัว แบบไหนที่เราใช้เป็นประจำแล้วออกมาได้ผลดีเนาะขวัญก็ สอนในคอร์สหมดทุกตัวเลยค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่รับชมคลิปนี้เนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนหรือว่าใครที่สนใจอยากเรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิคต่างๆ เพิ่มเติมนะคะ ในการทำผมพลิ้ว ผมบางก็สามารถทักแชทหาช่างขวัญได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ